จาก การปาร์ตี้เมื่อคืนนะครับ ใน minimountain ครั้งที่สองเขาสวรรค์ก็ตอนนี้ถึงตอนเช้าแล้ว มีการเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะครับ น่าสนใจต่อไปก็คือการ แข่งรถ gymkhana นะครับ ในสนามแข่งรถโบนันซ่าสวัสดีครับน้องเอ๋ยครับ
สวัสดีครับ
พร้อมยังครับกับ gymkhana ครับ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวได้พูดคุยกันเดี๋ยวจะลองลงแข่งก่อนใช่ไหม
ใช่ลองซ้อมก่อนครับผม
แล้ว อยากอยากลองด้วยอยาก
ได้ครับเชิญเลยครับสักรอบครับ
เบาๆนะ
ครับเบาๆได้ครับ
โอเค
ในส่วนของกิจกรรมเช้าอีกวันนะครับ ก็จะมีการ แข่งรถ gymkhana นะครับ การขับขี่โดยใช้ทักษะนะครับ นี่ครับในสนามเลยนี่มีกรวยมีอะไรตั้งแล้วก็เราก็ได้ไปลองกันรอบนึงนะครับ รู้สึกว่าโอ้โห สุดๆเลยนะครับสำหรับรถที่เขาเซตกันมาอย่างดีสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ นี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับคนรักมินิที่ได้มาร่วมสนุกกันนะครับผลแพ้ชนะคงไม่สำคัญนะครับ เพราะว่าทุกคน ได้มาสนุกกันแค่นั้น ผมว่าแค่นี้เรามีความสุขแล้วนะครับผมอ่ะสำหรับรถราต่างๆนะครับ ที่มีการทำมาโมมาแบบอย่างดีนะครับ ก็จะมีอีก track หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ไปลองวัดพลังนะครับ ไปทดสอบความเร็วกันในสนามโบนันซ่าแห่งนี้นะครับก็การขับขี่ก็อยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยของสนามนะครับ เรียกได้ว่ามีความสุขนะครับ ได้เอารถมาลองกัน และที่สำคัญอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ เขาเรียกว่ามีมาตรฐานนะครับสำหรับการแข่งขันสำหรับการจับเวลาต่างๆในสนามนะครับนี่ก็ถือว่าการเป็นการเปิดประสบการณ์ดีๆสำหรับคนรักมินินะครับ ได้เอารถมา test กันว่ากำลังรถการเซ็ตรถของเราเป็นยังไงนะครับ ได้เอามาสนุกกันในสนามแล้วก็ได้ขับกันจริงๆใน track ที่แบบว่า มาตรฐานนะครับ นี่โอ้โหวิ่งกันโคตรมันเลยนะครับนี่อ่ะนี่ไปดูบรรยากาศนะครับ การเซ็ตรถนี่โอ้โหนี่ตัวนี้สวยเลยนะครับ เป็นมินิกระบะนะครับปิกอัพ นะครับ Morris Cooper S นะครับผมแล้วก็มามากมายหลายรุ่นให้เราได้ดูกันอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่ากิจกรรมของเรายังมีอะไรกันอีกนะครับผม